คำเตือน สูตรที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงสถิติการคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกเจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยที่น่ารักทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณวันนี้นะคะ จะเป็นเลขเด่น 2 3 ตัวบนนะคะ ในสูตรวิ่งสู้ฟัด 5 งวดนะคะ ในงวดที่แล้วนะคะ สูตรนี้แอดมินลงไว้เป็นสูตร 3 ตัวบนนะคะ แต่ ผลการออกรางวัลนะคะ มันมาออกแค่ 2 ตัวนะคะ ออกที่ 6 7 นะคะ 2 ตัวนะคะ ออก 6 7เราก็จะนำสูตรนี้นะคะ มาคำนวณกันต่อนะคะ สูตรนี้บางครั้งมันก็จะเข้าที่ 3 ตัวนะคะ แต่งวดที่แล้วนี่มันเข้า 2 ตัวนะคะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ก็ยังถือว่ายังให้โชคอยู่นะคะ เราก็จะนำสูตรนี้มาคำนวณกันต่อเลยนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 63 ค่ะ โดยสูตรการคำนวณนะคะ จะใช้หลัก 10 ล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้งนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวก 0 บวก 1 บวก 3 บวก 4 บวก 1 นะคะ มันก็จะได้เลขเด่นชุด 5 ตัวนะคะ ในงวดนี้แอดมินจะ ไม่ทำตารางเทียบสูตรเหมือนงวดก่อนๆนะคะ จะนำมาบวกเลยนะคะ มาดูสถิติย้อนหลังทั้ง 5 งวดของสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็เริ่มงวดแรกในงวดที่ออก 781403 นะคะ 2 ตัวล่างออก 94 แล้วก็หน่วยหน้าครั้งที่ 2 คือ 515 นะคะ เราจะใช้ผลการคำนวณที่หลัก 10 ล่างนะคะ บวกร้อยหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้ง 10 ล่างคือเลข 9 9 บวก 5 นะคะ 9 บวก 5 ได้ 14 14 บวก 5 ได้ 19 19 เราก็นำเฉพาะเลข 9 ตัวท้ายนะคะ มาบวกเลขคงที่ของเราคือเลข 0 1 3 4 1 นะคะ 9 บวก 0 ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 10 นะคะ ใส่ 0 0 บวก 3 ได้ 3 3 บวก 4 ได้ 7 นะคะ 7 บวก 1 ได้ 8 ค่ะ ผลการออกรางวัลนะคะ 875938 นะคะ งวดนี้นะคะ เข้า 3 ตัวที่ 938 นะคะ 938 งวดต่อไปนะคะ 9บวก3บวก3ได้15นะคะนำเลข15มาบวกเลขคงที่นะคะได้เลขเด่น5 6 9 3 4นะคะผลการออกรางวัลค่ะ503446นะคะงวดนี้446ก็เข้ามาครบนะคะ446พอเลข4มันเป็นเลขเบิ้ลนะคะ ต่อไปนะคะ7บวก2บวก2ได้11ค่ะนำ11มาเฉพาะเลข1ตัวท้ายมาบวกเลขคงที่ได้เลขเด่น12590นะคะผลการออกรางวัล051 095ค่ะงวดนี้095นะคะเข้ามาครบนะคะ3ตัวนะคะ ต่อไปนะคะ2บวก2บวก2ได้6นะคะนำ6มาบวกเลขคงที่ได้เลขเด่น6 7 0 4 5ค่ะ6 7 0 4 5ผลการออกรางวัล8 3 1 5 6 7ค่ะ งวดนี้นะคะ5 6 7เข้ามาครบนะคะ ทีนี้ก็มาถึงงวดล่าสุดนะคะ งวดล่าสุดนะคะ นำ2มาบวก2บวก2นะคะ2บวก2บวก2ได้6นะคะนำ6มาบวกเลขคงที่ได้เลขเด่น6 7 0 4 5ค่ะ6 7 0 4 5ผลการออกรางวัล5 1 6 9 6 7นะคะงวดนี้มันเข้าแค่2ตัวนะคะงวดนี้เข้าแค่2ตัว พลาดหลักร้อยไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็นำมาคำนวณกันต่อในงวดนี้เลยนะคะ ทีนี้ในงวดวันที่1กรกฎาคม63นะคะเราก็จะใช้ผลการออกรางวัลของงวดที่แล้วค่ะ516 967และ2ตัวล่าง64นะคะนำมาคำนวณต่อเลยนะคะ ใช้หลัก10ล่างนะคะบวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหลัก10ล่างคือเลข6นะคะ6บวก8บวก8นะคะ6บวก8บวก8นะคะ6บวก8ได้14 14บวก8ได้22นะคะ6บวก8ได้14 14บวก8ได้22นำเฉพาะเลข2ตัวท้ายนะคะมาบวกเลขคงที่นะคะ0 1 3 4 1นะคะ2บวก0ได้2ค่ะ2บวก1ได้3 3บวก3ได้6 6บวก4ได้10นะคะใส่0 0บวก1ได้1ค่ะเราจะได้เลขเด่นนะคะคือเลข2 3 601นะคะเป็นเลขเด่นบนในงวดวันที่1กรกฎาคม63นะคะทีนี้สูตรนี้บางครั้งมันก็จะเข้า3ตัวนะคะแอดมินจะลองจับ3ตัวบนให้เพื่อนๆนะคะถ้าจับเลขชุด3ตัวบนนะคะ มันก็จะได้ เนี่ยค่ะก็เป็นเลขชุด 2ตัวและชุด3ตัวนะคะในสูตร3ตัวบนวิ่งสู้ฟัดนะคะสูตรนี้เข้ามางวดนี้เป็นงวดที่5นะคะ ถ้าเลขมันดูเยอะนะคะเพื่อนๆก็ลองนำมาตัดกับสูตรหรือนำสูตรอะไรมาชนนะคะแอดมินก็จะลองนำมาชนกับสูตรเลขเด่นที่แอดมินลงไว้นะคะในสูตรแรกที่แอดมินลงไว้สูตรเลขเด่นบนระยะยาว320งวดนะคะ320งวดเลขเด่นก็คือเลข5024นะคะ5024มันก็จะชนกันที่เลข2และเลข0นะคะ มันก็จะชนกันที่เลข2และเลข0สูตรเด่นบนระยะยาวมหาโชคตลอดปี23งวดนะคะเลขเด่นคำนวณได้7023 7023มันก็จะเพิ่ม มาที่เลข7023มันก็จะ เพิ่มเลข3เข้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นเลขเด่นที่มันชนนะ และสูตรเด่นบนระยะยาวนะคะแสนทรัพย์36งวดค่ะเลขเด่นได้471นะคะ471มันก็มาเข้ากับเลขนี้นะคะเลข1อันนี้นะคะก็จะเป็นชน3สูตรนี้นะคะ มันก็จะได้เลขเด่นที่เราเอามายำรวมกันนะคะก็ได้เลข230ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ230 231 301แล้วก็201นะคะ230 231 301 201 อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์แค่เบื้องต้นนะคะ เพื่อนๆก็ลองหาแนวทางวิเคราะห์ของตัวเองดูได้นะ ไม่จำเป็นว่าต้องตามแอดมินทุกสูตรนะคะ ถ้า2ตัวนะคะที่จับได้ก็จะเป็น2 3 2 0 2 1 3 0 3 1แล้วก็0 1นะคะ อันนี้ก็คือวิเคราะห์ให้ เป็นแนวทางเฉยๆนะคะ เพื่อนๆจะนำสูตรนี้หลักการนี้ไปใช้หรือไม่ก็แล้วแต่วิจารณญาณเพื่อนๆเลยนะคะ ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ